<coughs> ต่อมานะครับก็จะเป็น next นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน tree traversal นะครับ อ่า next เนี่ยก็คือว่ามันจะ next ไปที่พี่น้องนะครับ พี่น้องตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปเดี๋ยวผมลองอ่านดูนะครับ โดยที่มันจะฟิลเตอร์นะครับ โดยที่มันจะกรองโดย selector ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ยากมากนะครับทำตัวอย่าง ก็พอจะเดากันออกนะครับ ก็จะมี ยู แอล แล้วกันนะครับ อันนี้อ๋อเดี๋ยวผมเอาลองลอง modify จากตัวอย่างต่อนี้ต่อเลยนะครับ บอกว่า อืมจุด next ตรงนี้ไม่ต้องมีพารามิเตอร์ครับ ขีด ไอ ไอ เนี่ย ตัวนี้นะครับ พี่น้องที่อยู่ถัดจากตัวนี้นะครับ ใส่ background เป็นสีแดงนะครับ ตึ๊บ เห็นไหมครับ ไอ ไอ เนี่ยก็คือตัวนี้ ส่วนพี่น้องที่ถูกอยู่ถัดจาก ไอ ไอ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็กำหนดกำหนดเป็นสีแดงเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราลองมีสักหลายๆอันหน่อยนะครับ นี่เป็นสีแล้วกันนะครับ เพื่อจะไม่ได้ไม่ต้องซ้ำกันนะครับ ตึ๊บ เห็นไหมครับ จะเป็นพี่น้องแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่อยู่ถัดจากนะครับ ตัวที่ next นะครับ นี่นะครับ ตัวที่ next ต่อไป nextAll นะครับ อ่า อันนี้ละ เห็นแล้วครับ เห็นผล nextAll นะครับ นี่แหละครับ พืชนี่เลยครับ พืช เห็นไหมครับ พืชหมดเลยครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า แต่ว่ามันจะเป็นแค่พี่น้องนะครับ ลูกหลานเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง add ยู แอล เข้าไปนะครับ เนี่ย แอล ไอ นะครับ ตึ๊ด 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 นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นการใส่ไปที่ แอล ไอ ซึ่ง แอล ไอ เนี่ยก็ครอบ ยู แอล อยู่ ซึ่งอันนี้ อันนี้จะเป็นการได้รับอิทธิพลไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เป็นสีแดงนะครับ ซึ่ง <coughs> เราอาจจะงงได้นะครับที่ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ แต่ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นการทำระหว่างพี่น้องนะครับ คือตัวอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปส่งผลนะครับ แต่คืออันเนี้ยมันอยู่ใน แอล ไอ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นพี่น้องเหมือนกัน นะครับ มันก็เลยได้รับอิทธิพลไปด้วย โอเค ตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างถัดไปเป็น nextUntil ครับ nextUntil ก็จะก็จะเป็นการเหมือนกับ nextAll นะครับ แต่ว่า nextAll แบบมีเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวเราลองก๊อปตัวอย่างนี้ไปนะครับ แล้วก็ copy ตัวล่างนะครับ ที่ใช้ nextUntil มา วางนะครับ อ้าว ตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า ไอ ดี term สองครับ ให้ กำหนด ซี เอส เอส เป็น background color สีแดงนะครับ ไปจนกระทั่งเจอ ดี ที นะครับ อ่า เทอมสองอยู่ไหนครับ อยู่นี่ครับ เขาบอกว่าให้ ใส่ background สีแดงไปจนกระทั่งเจอ ดี ที นะครับ ก็คือมันก็จะมาแค่นี้นะครับ พอมันเจอ ดี ที มันก็หยุดนะครับ สรุปก็คือเทอมสองทั้งหมดนะครับกลายเป็นสีแดง ตึ๊บ เห็นไหมครับ อ่า ก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับ สามตัวนี้นะครับ next nextAll แล้วก็ nextUntil นะครับ ก็ เดี๋ยวก็พบกันในหัวข้อต่อไปนะครับสำหรับเรื่อง ที่อยู่ถัดไปนะครับ